แฟอัตโนมัติ มันก็จะมีทั้งหมดเอ่อสิบเมนูซ้ายและขวาอย่างละห้านะครับ ก็ไล่ตามปุ่มเลยจะมีเอสเปรสโซ่ร้อน อเมริกาโน่ร้อนอเมริกาโน่เย็น ชาเขียวมะนาว น้ำร้อน คาปูลาเต้ คาปูเย็น ลาเต้เย็น แล้วก็ชาเขียวมัทฉะลาเต้นะครับ อันนี้จะเป็นแผง touch screen หมดเลยนะ ปุ่มมันไม่ได้เป็นปุ่มกดนะ มันเป็น touch screen หมดเลย หน้าจอเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ ทีนี้ตัวเครื่องมันก็จะประกอบไปด้วยตัวโถใส่เมล็ด แผง control หัวจ่าย ถาดน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็ที่รองแก้ว เวลาแก้วเล็ก ถ้ามันจ่ายไม่ถึงนะครับ แล้วก็ก่อนเปิดเครื่องทุกครั้งนะครับ มันจะมีน้ำประมาณห้าลิตรอยู่เนาะขวดหนึ่งก่อนเปิดเครื่องทุกครั้งให้เช็คน้ำก่อนห้ามต่ำกว่าหนึ่งในสามของแกลลอนนั้น น้ำต้องมีมากกว่าหนึ่งในสามนะครับ สวิตช์เปิดปิดเครื่องจะอยู่ด้านหลังให้เอื้อมมือไปเปิดได้เลย เดี๋ยวรบกวนพี่เปิดให้นะครับ
หน้าแก่มากเลยนะเจน
อันนี้ stop ก่อนพี่
เขาบอก
stop ก่อนจากโถใส่เมล็ดกาแฟ ตัวนี้จะเป็นชุดชงอ่ะตัวนี้เรียกว่าชุดชงกาแฟ ล้างทำความสะอาดทุกวันหลังจากปิดเครื่อง
เครื่องแล้ว
ครับผม โถใส่ผง ผงในที่นี้คือผงชาเขียวมะนาว
ชาเขียว
แล้วก็ชาเขียวมัทฉะ
ชาเขียวค่ะ
นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดูดนมออกมา ก็จะจ่ายลงนี้นี้จะเป็นชุดหัวจ่ายนะครับ อันนี้เป็นถาดน้ำทิ้ง ถอดออกมาได้ปุ๊บ
เป็นล้าง
ถังกาก
เครื่องกากเราต้องเททิ้ง
อันนี้ต้องล้างทุกวันอยู่แล้วนะครับ
ใช่
อันนี้จะล้างพวกน้ำยาล้างจานได้ปกตินะครับ
โอเค
ส่วนตัวนี้เวลาล้างให้ล้างน้ำเปล่าเท่านั้นเนาะ
ห้ามล้างน้ำยา
ห้ามล้างน้ำยาล้างจานเพราะไม่งั้นเดี๋ยวกลิ่นมันจะติดนะครับ อ่ะโอเค stop ไปก่อน ใส่กาแฟเม็ดกาแฟเสร็จแล้วครับ ให้เดินให้ดันเปิดไว้ปุ๊บมันจะมีเม็ดกาแฟลงมานะครับ เสร็จแล้วก็ใส่พวกผงรอเลย ช่องหนึ่งนะครับ โถโถสามารถเอ่อแนะนำมันจะมีเลขหนึ่งกับเลขสอง
โอเคค่ะ
มันจะมีเลขหนึ่งกับเลขสอง
อ่ะ
มันจะมีเลขหนึ่งกับเลขสองใส่ให้ตรงนะครับ ข้างในเครื่องมันจะมีอยู่หนึ่งกับสองถ้าเราใส่ผิดมันจะทำผิดเมนูทันทีนะครับ อย่าใส่สลับกัน
อ๋อ
นะ ทีนี้ โถหนึ่งโถหนึ่งนะครับ เราจะใส่เป็น
ยางอยู่ในตะกร้าสีขาวนั่นแหละ ตะกร้าสีขาวที่ใส่ซองพวกนั้นไว้น่ะ เออ ดึงลิ้นชักมาดิ ดึงมันออกมาดิ
ชาเขียวมะนาวนะ โถหนึ่งเราจะใส่ชาเขียวมะนาว
โหหนึ่งใส่ชาเขียวมะนาว
เขียวมะนาว อ่าเดี๋ยวเราใส่ชาเขียวมะนาว ชาเขียวมะนาว ไหนว่า
เอกอันไหนชาเขียวมะนาว
แกะเลยง่ายๆแกะดู
ไม่รู้
ง่ายๆแกะดูเลยสุ่ม
ใช่ดมเอาไง
มะนาว
เคยสีเขียวปี
เดี๋ยวอันนี้
มัทฉะนะเออมัทฉะมัทฉะน่าจะสีเขียวอันนี้สีเหลือง
ขนาดนี้
เทผงมัทฉะลงไป
มัทฉะโถสอง
อันนี้ชาเอ่อ
มัทฉะมะนาว
ชาเขียวมะนาวอ่าโถ
หนึ่ง
โถหนึ่งนะ
ใส่โถละซองเหรอคะ
ไม่ไม่ของเรามันจะเป็นถุงใหญ่มาหรือเปล่า
จริงๆอ่ะอ่า มันจะเป็นถุงใหญ่มาครับ
นี้มันเป็นของ for today ไง
มันจะแบบ
เดี๋ยวเราใส่ให้มันกดได้ก่อน
แก้วต่อถุง ถุงต่อแก้ว
อืม
ถุงต่อแก้ว
แรกๆครับถ้าเปิดขายแรกๆไม่จำเป็นต้องใส่เยอะนะเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าลูกค้ามาเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเหลือทิ้งไว้ครับมันจะเหนียว
ใส่นี่
แต่เราจะต้องทิ้ง ก็คือค่อยๆใส่ค่อยๆเติมก็ดูลูกค้า
คงต้องใส่ครึ่งถุงก่อน
ประมาณใช่ครับประมาณครึ่งถุงก่อน
ประมาณครึ่งถุงก่อน
พอแล้ว
มันเป็นแต่ถ้วยพลาสติกอะไม่ไม่ไม่โอเคมันเป็นพลาสติกแบบบางแล้วมัน มันนี่ต้องไปหาที่เป็นแก้ว โอเคพ่อเอกไม่ยากเลย
สต็อปไว้ก่อนก็ได้
โอ้สบายละไม่งั้นนะโอ้ยอันนั้นอะมันต้องล้างอะพี่ถึงว่าเอ๊ะอยู่ๆอยู่ๆจะมาตั้งแล้วพี่จะไปล้างของล้างอะไรยังไงตอนแรกพี่คิดไง
อ๋อ
เพราะไอ้นั้นอะมันต้องมีที่ล้างที่คว่ำที่อะไรเลยไงพี่ก็ยัง
ใช่ครับ
อยู่ๆมาตั้งเลยอะก็นั่ง ไก่แพงตั้งแต่เช้าตั้งแต่หกโมงนั่งท่องสูตรกาแฟกัน
อืม ผมขอโทษพี่ที่ผมแจ้งไม่ละเอียด
หนูก็ยังตกใจถ้าเป็น for today พี่จะไปตั้งตรงไหน
ผมขอโทษผมขอโทษผมกังวลเรื่องไอ้นี่อยู่ว่าจะข้ามเกาะได้ไม่ได้
แล้วจะ จะชงยังไงเนาะ
แล้วตกลงเขาว่าอะไรมั่งไหม
เมื่อวาน
ถ้ามาแบบเนี้ยเขาให้
ก็ อ่าครับทีนี้เมื่อเราใส่ผงประมาณอันนี้เป็นตัวเทสเนาะเราก็ใส่ผงประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเสร็จแล้วใส่ให้ตรงเวลาใส่ครับ
หนึ่ง หนึ่ง
มันจะมีมันจะมีแง่งอยู่
อ๋อ
ใส่ให้ตรงร่อง อย่าใส่สลับกันนะหนึ่งใส่หนึ่งหนึ่งคือชาเขียวมะนาว
หนึ่งคือชาเขียวมะนาวนี่หนึ่ง
อันนี้อันนี้สองใช่เหรอคะ
มัน
นี่เลขหนึ่งแพ้
อ๋อ
เนี่ยแล้วจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยถ่ายถ่าย
อ่า อ่าอันนี้เลขสองเลขสองเป็นชาเขียวมัทฉะ
ชาเขียวมัทฉะ
ปึ๊บนะครับ เวลาใส่อะครับให้หันตัวปากกระบอกขึ้นนะเมื่อใส่เสร็จแล้วให้บิดลงอย่างนี้ปึ๊บมันจะได้ลงบิดให้ตรงรูแบบนี้นะครับ
อืม
โอเคค่ะ
โอเคเรียบร้อยปิดได้ ปึ๊บ ทีนี้เวลาล็อกกุญแจเวลาล็อกกุญแจ มันจะมีแง่งอยู่แบบนี้ มันจะมีแง่งอยู่เห็นไหมครับ เอาแง่งตัวเนี้ย เข้าไปอย่างนี้ให้ตรง เวลาเปิดก็แค่บิด
เอกคีเงินฝากด้วย
เวลาล็อกใช่ไหมครับ ดันตัวนี้ไปก็ล็อกแล้วปึ๊บ ตัวเนี้ยมันจะมีแกนเอาไว้ล็อกกระรู
อืม
เวลาเปิดเอาแง่งครับ ดันเข้าไปตรงนี้ เปิดหมุนบิด ปิดปึ๊บ หมุนตรงแล้วก็ดันเข้าไปมันจะล็อก
แล้วก็กัด อ่ะลองลองดู
โอเค
อ่ะ อันนี้เดี๋ยวถ่ายวิดีโอเดี๋ยวลองกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตกดกาแฟทิ้งก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังไม่
ได้ค่ะ
ทีนี้
ยังไม่ได้
เวลาผสมนมเสร็จแล้วปุ๊บให้เราแช่ในตู้เย็นไว้ตลอดเวลา แล้วก็เขียนวันเอ่อวันเริ่มผสมกับวันหมดอายุไว้ สามารถใส่แกลลอนสองลิตรไว้ได้เลย นะครับ ถ้ากลัวว่ามันใช้ไม่หมดใช่ไหมครับ
อือฮึ
พี่ใช้โถหรือแก้วก็ได้ครับ ที่มันน้อยกว่าสองลิตรครับเอามาผสมทีละครั้งก็ได้ครับ
อืม
ลองลองดูแรกๆก่อนว่ามันขายได้เท่าไหร่
เพราะ เพราะเพราะว่าแรกๆพี่ว่าพี่จะใช้แค่ขวด
ขวดขวดลิตร
ขวด ขวดลิตรเล็กอะไอขวด
ขวดสิบสองบาทยี่ห้าใช่ไหมครับ
กลางกลาง ไม่แต่พี่ว่าวันแรกพี่ว่าพี่จะลองเป็นขวดลิตรก่อน
ขวดสี่สิบสี่ ขวดกลาง กลางแปดร้อยมิลลิลิตร
ขวดกลาง
อ๋อขวดเกือบลิตรใช่ไหมอ่าขวดนี้ก็ได้
เราใช้ ใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวเราใช้เมจิใช่ไหม
หลับไปแล้ว
โอเคครับ ทีนี้วิธีการล้างระหว่างวันครับ มันจะมีล้างระบบนม กับล้างตัวโถมิกไอ้ล้างระบบผสมผงเพื่อป้องกันมันติด นะครับ วิธีการล้างคือให้เรากด ปุ่มตรงนี้เปิดเครื่องมา อยู่อย่างนี้ ปุ่มที่สี่ นะครับ เสร็จแล้วกดค้างไว้ แล้วก็ปล่อยมือ มันก็จะใช้น้ำร้อนครับ ล้างทั้งสองชุดนี้ออกมานะครับที่เราชงไปเมื่อกี้เขียวๆเริ่มใสแล้วปุ๊บอ่าโอเค อันนี้เสร็จแล้ว ล้างระบบนมระหว่างวันนะครับ ระหว่างวันนะ ให้เรา และปุ่มแรก ปุ่มแรก ปุ่มแรกนะ นะครับ ปุ่มนี้ที่มันเขียนว่า setting and reset นะครับ กดค้างไว้ ปึ๊บ มาได้ทำการดูดน้ำเปล่าครับ ไล่ปึ๊บพวกคราบนมพวกอะไรออกมา ถ้าสมมุติเราขายเยอะๆเนาะ
นะ เอาชุดชง
หรือขายไม่เยอะก็สิบสองอ่าประมาณสี่ชั่วโมงล้างหนึ่งครั้งนะครับ โดยกดปุ่ม ที่สาม
กปุ่มที่สาม
ค้างไว้ ประมาณห้าวิปุ๊บมันก็จะทำงาน เสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะใช้น้ำร้อนครับ ไล่ออกมาตรงหัวจ่าย นะมันจะใช้น้ำร้อนไล่ขี้กาแฟออกมาปึ๊บ เรียบร้อยอันนี้ นะครับเราจะล้างระบบนมก่อน โดยนะครับ ใช้ เม็ดยา หนึ่งเม็ดนะครับ ผสมกับน้ำร้อนนิดนึง อ่ะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ คนหรือบดให้มันละลาย ขอยืมช้อนหนะครับ
มันต้องไปทำไม
เปล่า ลงไปให้ครบครึ่งลิตร อ่ะประมาณนี้ครึ่งลิตรประมาณนะประมาณ เสร็จแล้วนะครับ นำสายนม นำสายนมของเรานะครับออกมานะครับจุ่มลงไปเสร็จแล้วเหมือนเดิมครับ กดปุ่มที่
สี่
หนึ่ง
เอ้ยหนึ่ง
หนึ่ง ปุ่มที่หนึ่งค้างไว้นะครับ แล้วเครื่องมันจะดูดน้ำออกมาล้าง ถ้าเราขี้เกียจยกถาดไปทิ้ง
เอาถังมาลอง
หาอะไรมาลอง จะทำการล้างด้วยกันสองรอบนะครับ ก็คือล้างน้ำยารอบนึงแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าหนึ่งรอบ นะครับ ถ้าเรากลัวมันไม่สะอาด ล้างไปเลยสองรอบน้ำเปล่า เปลี่ยนจากน้ำยาปุ๊บเหมือนเดิมครับเทน้ำเปล่าลงประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรหรือครึ่งลิตร ลืมไปต้องปิดโลโก้ไว้ด้วย เหมือนเดิมครับเอาสายจุ่มนะครับแล้วก็กดปุ่ม
ที่หนึ่ง
ปุ่มที่หนึ่งค้างไว้ ทีนี้มันก็จะไล่น้ำเปล่าออกมานะครับ ถ้าเราไม่ล้างนะครับ ทิ้งไปนานๆอ่ะสายมันจะเขียว มันจะเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรีย เหมือนเราทำโยเกิร์ตอ่ะ
ตะไคร่น้ำขึ้น
อ่ะฮะประมาณนี้อ่ะโอเคถ้าเราไม่มั่นใจอ่ะเรากดล้างอีกรอบหนึ่งกลัวมันไม่สะอาด
มีสาหร่าย มีสาหร่าย
ปึ๊บ
มันดูทางว่าลูกค้าทำไม ใช่ไหม
อ่าระบบนมล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า stop ได้เลยล้างชุดผสมวิธีการล้างชุดผสมนะครับ ขั้นตอนแรกคือล้างด้วยปุ่มให้มันไล่พวกคราบต่างๆออกมาเหมือนตอนเราทำการล้างระหว่างวันก็คือกดปุ่มที่
สี่
ยาต้องนะครับกดค้างไว้ ระหว่างนั้นเราก็บิด หัวรอ บิดขึ้นปึ๊บ บิดขึ้น นะครับเอาโถผสมออกมาถ้าสมมุติมันเยอะปกติมันจะติดเนาะเราก็เขย่า เขย่ามันบ้างหาอะไรมาปิดก็ได้ครับเราก็เขย่า หรือเอาช้อนมาขูดๆคนๆคนๆไม่ให้มันเป็นก้อนนะครับทำทั้งสองโถเหมือนกัน เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็พักไว้ข้างบนนะครับ
อันนี้อืม
นะต่อมา ถอด วิธีการถอดนะ วิธีการถอดนะครับ อันดับแรกดึงชิ้นนี้ขึ้นมาก่อนฟึบมันจะออกมาอย่างนี้นะหนึ่ง ชุดนี้ งัดบิดอย่างนี้ขึ้นมา เอาใหม่ ใส่กลับลงไปบิดมันขึ้นมา ปึ๊บ เอาใหม่นะครับดูดีๆนะบิดมันขึ้นมาอย่างนี้ยกยกมานิดนึง ยกปุ๊บบิดขึ้นมา เสร็จแล้วดึงออกมาตรงๆ นะครับแบบนี้ ฟึบ นะครับชุดนี้ ดึงออกมาตรงๆแบบนี้นะครับแค่นี้ ถอดสายออก ถอดสายออกนะ เสร็จแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดได้เลยใช้น้ำยาล้างจานได้นะครับ ล้างตรงรูนะครับล้างตรงชุดนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้นะที่มันอยู่เงี้ยถอดออกได้ แบบนี้ มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ฟึบ ฟึบ ฟึบอย่างนี้นะครับชิ้นนี้ล้างทำความสะอาดได้ตัวนี้ถอดออกได้นะถ้าเกิดว่ามันมีคราบติดดึงมาตรงๆนี้เลย ดึงมาตรงๆแบบนี้ นะครับ วิธีการใส่ตัวนี้วิธีการใส่นะเวลาเราดึงออกมาปุ๊บถ้าเราสังเกตเห็นนะครับมันจะมีร่อง กับตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ให้ ให้เอาร่องตัวเนี้ยอยู่อย่างนี้ข้างบน มันตรงนี้มันจะปิดพอดีเห็นไหมเวลาออกมา จะอยู่อย่างนี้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 อย่างนี้ มันจะอยู่ตรงร่องพอดี ถ้าเรากลัวลืม ว่ามันอยู่ลักษณะไหนใช่ไหมครับให้หาเมจิ มาทำ mark ไว้ ถ้าสมมุติว่าเราใส่ผิดด้านมันก็จะกลับมาอย่างนี้มันก็จะไม่ตรง mark มันก็จะใส่ไม่ได้นะครับใส่ให้มันตรงด้าน มันก็จะใส่ได้ปกติ ปึ๊บ ชุดที่สองถอดเหมือนกันหนึ่ง ยกขึ้นนิดนึงบิดดึงออกมาตรงๆอ่า แล้วก็อันนี้ ถอดออกมาแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็ดึงสายออก
โอเคค่ะ
นะครับ แบบนี้ นะครับแล้วก็เราก็ไปล้าง ระหว่างเราถอดออกมานะครับเราก็ปิดเครื่องนะครับ เมื่อปิดเครื่องเสร็จแล้วสิ่งที่จะถอดล้างชิ้นสุดท้ายอีกชิ้นหนึ่งจะเป็นชุดชง วิธีถอด กรวยส่งกาแฟ กรวยนะครับกอไก่รอเรือวแหวนยอยักษ์นะครับ ส่งกาแฟนะครับหมุนขึ้นมาอย่างนี้ เสร็จแล้ว ตัวนี้ ยกขึ้นมาตรงๆแบบนี้ ปึ๊บ นะครับ เสร็จแล้ว จะมีตัวหมุน ตัวนี้นะ เสียบลงไปแบบนี้ นะครับ หมุนลง ให้สุด จนมันอยู่ตำแหน่งนี้ เสร็จแล้วนะครับ นำ ฟองน้ำชุบน้ำเปล่านะครับหรือ ถ้าเรามีก๊อกมีซิงค์ จุ่มมันไปทั้งตัวได้เลย แล้วก่อนใส่ตากให้แห้งทุกครั้งนะครับ โอเค stop เอายัง
โอเคค่ะ
อ่าวิธีการประกอบนะครับเมื่อล้างเสร็จแล้วนะครับชุดชง ชุดชงมันจะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับให้เราเหมือนเดิมครับนำตัวหมุนนะครับ ขึ้นมาหมุน แบบนี้ ให้อยู่ในตำแหน่งเดิม ปึ๊บมันจะมีจังหวะสุดอยู่ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะตัวนี้กับตัวนี้จะแตะกันแล้วมันก็จะเกือบแตะกันพอดี นะครับแล้วเราลองไปใส่ดู stop แล้วเราก็นำไปใส่ คืนที่เดิมวิธีการใส่นะครับ จับปุ๊บยกให้สูงๆและดันให้สุด แบบนี้ปุ๊บแล้วสไลด์ลงมาตรงๆ จะเห็นว่ามันไม่เข้าใช่ไหม ถ้าตัวนี้หลุดไม่ต้องตกใจนะ มันมีร่องอยู่ทางซ้ายและขวา มันไม่เข้าใช่ไหมครับ ใช้ตัวนี้ช่วยหมุนหาตำแหน่ง ให้มันเข้าเพราะว่าถ้าเกลียวตัวเนี้ยเกลียวตรงเนี้ย กับตรงนี้มันไม่ตรงกัน มันจะหมุนไม่เข้านะครับ ขยับขึ้นขยับลงนิดนึง ปึ๊บ อ่า อ่าโอเคเข้าแล้ว อันนี้คือเข้าแล้วนะครับเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ต่อเราก็ประกอบชิ้นไหนถอดก่อน ให้ใส่ที่หลังสุด ชิ้นไหนถอดที่หลังสุดให้ใส่ก่อน เมื่อกี้เราถอดชิ้นนี้หลังสุดเราใส่ชิ้นนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วลงมา ตำแหน่งเดิมแบบนี้ นะครับต่อมาชิ้นนี้เราถอดปุ๊บเราก็มาเสียบสายนะครับ ขนาดสายความยาวมันจะพอดี เนาะ ปึ๊บ เราก็ใส่เข้าไปตรงๆนะครับทีนี้ตรงเนี้ยมันจะมีเขี้ยวอยู่ ซึ่งต้องใส่เขี้ยวให้ตรง ใส่ตรงเลยปึ๊บนะครับ แล้วก็มาใส่ตัวนี้ นะครับอย่าลืม เมื่อเราถอดตัวนี้ออกแล้วให้ใส่กลับคืนที่เดิมด้วย
ตัวของมันอยู่ข้างบน
สามารถสลับกันได้อ่าเป็น ทักเป็นการทักที่ดีมากครับมันสามารถสลับกันได้นะทั้งซ้ายและขวานะครับแต่ต้องล้างให้สะอาดนะครับ วิธีการใส่เราถอดออกมาแบบไหนให้ใส่แบบนั้นแล้วคืนไปแบบเดิม ที่เราถอดออกมาเราถอดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็แทงมันไปตรงๆแค่มันชนพอนะ อย่าดันมันเยอะนะครับเดี๋ยวมันหลุดลงไปข้างหลัง เสร็จแล้วก็บิดมันคืนมาที่เดิมปึ๊บ กดให้แน่ใจว่ามันแน่นอยู่ในตำแหน่งแล้ว นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างอ๋อโอเคผงเป็นชาเขียวมะนาวอยู่ แล้วก็สอด เอาข้างหลังครับดันเข้าไปในรูนี้ปึ๊บแล้วก็ปิดพอดี แบบนี้อ่ะเหมือนกันอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้มันใส่ไปแล้วเนาะ เราก็ฟึบอ้าวไม่ใช่ไม่ทักเลย ใส่นี้ก่อนนะครับเสียบสาย
พี่กดขายได้เลย เออกดขายได้เลย
เนาะ
ลูกค้ากดเอง
ปึ๊บนะครับ ใส่ตรงนี้ตรงร่อง
เฉลี่ยซ้าย
หมุนฟับ ฟับ
เนี่ยนะกดเข้าไปเลยใช่ไหม
ฟับ เลขหนึ่งชาเขียว
ไอ้มะนาว
มะนาว เลขสองคือชาเขียว
มัทฉะ
โอเค นะครับเสร็จแล้ว เปิดเครื่องครับผม อันนี้กระพริบคือกำลังดูดน้ำอยู่
อ๋อเนี่ยมันขึ้นสองช่องแบบนี้แล้ว
อ่าลิ้นก็ทำการ ล้างด้วยน้ำร้อนนะครับเป็นการเช็คตัวชุดชงไปด้วยว่ามันทำงานปกติไหม เนาะ
เครื่องกาแฟเขาเป็นแบบนี้กดขายได้เลยครับ ไม่ต้องโชว์ แน่นอน <laughs> นั่งท่องสูตรเกือบตาย
อ่าโอเคแค่นี้เครื่องก็พร้อมใช้งานสามารถขายต่อได้แล้วครับ
มันเป็นอย่างนี้เลย เวลาลูกค้ามาให้มันจะขายเอง
ทีนี้เมื่อกี้เราลืมอะไรใช่ไหม ที่เราเห็น
กดขายได้เองเลย
ลืมบิดตัวนี้ลง
แค่ใส่ของ
ใช่
อ่าเราก็บิดลงเหมือนเดิม
ช่างคนละคนคนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ได้ดูระยอง
เราลืมจริงว่าหรือหรือเราไม่ได้ไม่ได้นี่
คนนี้ไม่ได้ดูระยอง ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ครับจะเป็นพี่คนนึงครับครับ